รู้หรือไม่ รถยนต์รุ่นที่ขายดีที่สุดในโลกตลอดกาลคือรถรุ่นใด ติดตามคำตอบได้ในช่วงท้ายของเบรกนี้ครับ
กลับเข้าสู่ช่วงที่ สอง ครับของ Destination of Speed นะครับ ช่วงนี้ช่วงของ Speed Guru นะฮะ
ช่วงของเขามาแล้วที่เขาจะมาถามคำถามเอา
แต่ว่าอย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งเมื่อสักครู่นี้เห็นคำถามแวบๆก่อนน้องมีนจะ
อืม
อืม
ถาม
ค่ะ
ก็มีถามไว้ก่อนเหมือนกัน
มีถามก่อน
ใช่
Did you know ไง เมื่อสักครู่
อ๋อ did you know did you know
นี้เห็นไหม
เป็นเกร็ดความรู้ให้ท่านผู้ชมได้รับทราบในส่วนของข้อมูล
เออ ค่ะ
เมื่อสักครู่นี้เขาถามว่ารู้หรือไม่ รถยนต์ที่ขายดีที่สุดในโลกตลอดกาล
ตลอดกาลเลยนะ
เออ
ไม่ใช่แค่ไม่ใช่ว่าปีนี้ปีที่แล้วสิบปีนะ
ตั้งแต่มีรถยนต์มาขายออกมาเนี่ย
ของโลก
ของโลก
เออ
ยอดขายดีที่สุดของโลก
ถ้าใครอยากรู้ติดตามได้ในช่วงท้ายเบรกของ Speed Guru แต่ว่าช่วงนี้น้องมีนถามเรื่องราวเกี่ยวกับนักขับ
ครับ
ถึงคิวของหนูแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
เชิญครับ
คือที่ผ่านมาก็ถามเกี่ยวกับเรื่องของ mechanic มาสักเยอะซะเยอะนะคะ
ครับ
ตอนนี้เนี่ยยิ่งสัปดาห์นี้เนี่ยมินไป Toyota Racing School มา
อ่า
เออนี่แบบเตรียมตัวอยากจะขับรถแข่งบ้างค้ราวนี้ค่ะเห็นเนี่ยใครๆเขาก็ขับรถกันได้ไม่ว่าใครก็แค่ไปเรียนดูนู่นนี่นี่นั่นแล้วก็ขับรถแข่งได้
โอ อ่า
อืม
มินอยากจะรู้ค่ะนะเบสว่าคนที่เขาจะเป็นนักแข่งรถมืออาชีพเนี่ยเขาต้องมีความฟิตมากขนาดไหน
ครับ อืมเขามีแบบบางคนเหมือนเปรียบเปยเหมือนกระทบกระเทียบว่าแค่มีตังก็ไปแข่งรถก็ได้แล้วเออ
อืม อ้าว
จริงหรือเปล่า
มีมีมีตังค์ซื้อรถแข่งได้
ได้ใช่ไหมแต่
ได้
ได้แต่ว่าคุณก็ต้องพร้อมดิคุณต้องพร้อม
ว่าจะขับดีหรือเปล่าอีกเรื่องหนึ่ง อ่
อืม
แต่ไม่รู้นะจะฟิตไม่ฟิตต้องไปในในช่วงที่น้าตอบ
า
อ่าเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมค่ะเราไปหาคำตอบกันในช่วง
อ่า
Speed Guru ค่ะ
กับคำถามที่ว่าจริงหรือไม่ที่นักแข่งระดับฟอร์มูล่าวันเวลาแข่งขันแล้วจะมีการสูญเสียเหงื่อไปถึงขนาดปริมาณน้ำสองขวดต้องต้องไขข้อข้องใจนี้ครับในการแข่งขันระดับฟอร์มูล่าวันนั้นกติกากำหนดเอาไว้ว่าเป็นการแข่งขันระยะทางสามร้อยกิโลเมตรในการขับด้วยเวลาไม่เกินสองชั่วโมงนะครับเพราะฉะนั้นเวลาที่แข่งขันจริงถ้าเผื่อว่าเวลาที่กำหนดเอาไว้ไม่เกินสองชั่วโมงมันถึงก่อนนะครับก็จำเป็นที่จะต้องจบการแข่งขันยกตัวอย่างอย่างเช่นที่มอนติคาโลมอนติคาโลเนี่ยเป็นสนามการแข่งขันที่ถือว่าใช้เวลาในการแข่งขันนานที่สุดนะครับแล้วก็ระยะทางในการแข่งขันสั้นที่สุดคือไม่ถึงสามร้อยกิโลเมตรบางปีนั้นอาจจะต้องจบการแข่งขันก่อนที่จะถึงเพราะว่ามันเลยสองชั่วโมงนะครับต้องจบการแข่งขันก่อน เหตุผลตรงนี้เนี่ยน่าจะมาอยู่ในส่วนของคำถามที่ถามว่านักแข่งจะเสียเหงื่อในระดับสองขวดหรือไม่ ต้องเรียนว่าเป็นความจริงนะครับ เพราะว่าในการขับ ด้วยระยะทางขนาดนั้น สามร้อย กิโลเมตรรวดเดียว เข้า pit หนึ่งครั้งด้วยเวลาประมาณจอดอยู่ใน pit box ประมาณสักไม่ถึงประมาณ สอง วินาที วิ่งเข้ามาจากปากทางเข้า pit มาจอดที่ pit box ทำ service แล้วก็วิ่งออกไปด้วยเวลาประมาณ ยี่สิบ กว่าวินาทีนั้น อาจจะทำแค่ สอง ครั้งใน race ของการแข่งขัน สอง ชั่วโมงกับระยะทาง สามร้อย กิโลเมตร ดังนั้นอาการเสียเหงื่อจะมีสูง นะครับ นักแข่งนั้นอาจจะเสียเหงื่อได้ถึง สาม ลิตร แล้วก็ สำคัญกว่านั้นก็คือ ในหนึ่ง race ของการแข่งขัน นักแข่งเองจะสูญเสียน้ำหนักตัว สาม กิโลกรัม เพราะฉะนั้นถ้าเผื่อว่านักแข่งไม่ฟิต นะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับระดับการแข่งขันแบบฟอร์มูล่าวันถ้าไม่ฟิตอยู่ไม่ได้ครับ นี่คือระยะทางนะครับ ในระยะเวลา สอง ชั่วโมง สามร้อย กิโลเมตร แต่ถ้าไปเปรียบเทียบกับการแข่งขันในระดับอื่นล่ะ ถ้าไม่ใช่ฟอร์มูล่าวัน นะครับ ถ้าเป็นระดับ ดับเบิลยู อาร์ ซี ปัจจุบันนี้ในรถ ดับเบิลยู อาร์ ซี หรือว่า Rally ชิงแชมป์โลกนั้น ทีมบริษัทแล้วก็ทีมในระดับ สูงๆหน่อย ในตัวรถหรือว่าในห้องโดยสารนั้นจะมีเครื่องปรับอากาศ นะครับ ก็ขึ้นอยู่กับว่าในพื้นที่ที่ร้อนแบบอาร์เจนตินาเนี่ยจะต้องมี นะครับ ในขณะเดียวกันชุดที่ใส่ ชุดแข่งนอกจากเป็นชุดกันไฟแล้ว ภายในตัวชุดก็จะเป็น cool suit ก็คือจะมีอุปกรณ์นะครับที่จะเป็นเส้นทางเดินของน้ำที่ต่อมาจากตู้น้ำแข็งให้มีความเย็นอยู่ในตัว อันนั้นจะเป็น cool suit อาการเสียเหงื่อก็เหมือนกันครับ นักแข่งจากยุโรปที่มาแข่งขันในระดับ ดับเบิลยู อาร์ ซี มีหลายครั้งนะครับที่เดินทางมาแข่งขันในภาคพื้นในเอเชีย ยกตัวอย่างเมื่อสักประมาณ สิบ กว่าปีที่แล้ว พอซัมบอนมาขับ รถ ดับเบิลยู อาร์ ซี นะครับที่สนามเซปัง อาการเสียเหงื่อเกิดขึ้นในหนึ่งช่วงทดสอบพิเศษที่ยาวประมาณ สี่สิบ กิโลเมตร เสียเหงื่อจนกระทั่งไม่มีแรงนะครับ ขนาดนักแข่งในระดับนี้นะครับ ฟิตจัดๆขนาดนั้น อาการเสียเหงื่อคือเสียน้ำออกไปจากตัวมากเกินไป แล้วก็ทำให้การควบคุมร่างกายนั้นสูญเสียไปแล้วไม่มีแรง ยังดีนะครับที่อาการเสียเหงื่อหรือว่าเสียน้ำที่เรียกว่า dehydrate นั้นไม่เกิดขึ้นมีเอฟเฟกต์กับนักแข่งในขณะแข่งขัน เพราะว่าถ้าเผื่อว่านักแข่งมีอาการเสียน้ำหรือเสียเหงื่อที่เรียกว่า dehydrate ตามภาษาแพทย์ สมองการควบคุมสมองการสั่งการของสมองไปตามอวัยวะต่างๆ มันจะสูญเสียการควบคุมไป ซึ่งเป็นอันตรายในขณะแข่งขัน ก็พูดกันซะยาวหน่อยนะครับกับอาการเสียน้ำซึ่งต่อเนื่องมาถึงความฟิตของร่างกายทีนี้มาถึงคำถามที่ว่า ความฟิตของนักแข่งถือว่าเป็นเรื่องสำคัญไหม นะครับนักแข่งก็คือนักกีฬานะครับ ปัจจุบันนี้ประเทศไทยของเราต้องเรียนว่า ในส่วนของการแข่งขันกีฬารถยนต์นั้น การแข่งขันกีฬาแข่งรถเป็นหนึ่งในชนิดกีฬาอาชีพซึ่งบรรจุอยู่ในพระราชบัญญัติกีฬาอาชีพประกาศในพระราชกิจจานุเบกษาเป็นกฎหมายเรียบร้อยแล้วเพราะฉะนั้นนักแข่งรถที่แข่งกันอยู่ในสนามภายใต้การรับรองขององค์กร นะครับเขาเหล่านั้นเป็นนักกีฬาอาชีพ ดังนั้นถ้าเผื่อว่าจะเข้ามาแข่งรถคุณคือนักกีฬา เมื่อเป็นนักกีฬาก็ต้องทำตัวให้สมกับความเป็นนักกีฬา สิ่งแรกเลยครับ ต้องมีความฟิต ไม่น่าเชื่อนะครับว่าถ้าเปรียบเทียบกับนักแข่งในระดับฟอร์มูล่าวัน ว่ากันว่านักแข่งในระดับฟอร์มูล่าวันนั้นจะสามารถเล่นกีฬาในระดับโอลิมปิกได้ เกือบจะทุกชนิด ยกเว้นประเภทกีฬาประเภทลานนะครับประเภทยกน้ำหนักหรือว่าพุ่งแหลนเนี่ยพวกนี้ก็คงไม่ไปเล่นกันแต่ถ้าจะให้เขาไปขี่ บี เอ็ม เอ็กซ์ ไปขี่ Enduro ไปพายเรือคายักไปพายเรือแคนูไปว่ายน้ำแม้กระทั่งวิ่งมาราธอน นักแข่งเหล่านี้เป็นนักกีฬาที่สามารถทำการแข่งขันได้ท่านผู้ชมถ้าติดตามในส่วนของฟอร์มูล่าวันก็คงจะรู้นะครับว่านักกีฬาแชมป์โลกอย่างเจนสันบัตตัน เป็นนักกีฬาไตรแอธลอนระดับโลก วิ่ง มาราธอน สี่สิบสอง กิโลเมตรแล้วก็วิ่งเป็นประจำทุกปีกับการแข่งขันที่อังกฤษ นะครับเพราะฉะนั้นเขาเหล่านี้จะต้องมีความฟิตเช่นเดียวกันท่านผู้ชมก็อาจจะเคยได้ยินว่านักแข่งในระดับโลกนั้นมีอาการบาดเจ็บจากการไปขี่จักรยาน เสือภูเขาหรือว่าไปขี่จักรยานยนต์เอนดูโรนะครับนั่นแหละครับก็เป็นกีฬาอีกประเภทหนึ่งที่เขาจะไป สร้างความฟิตให้กับตัวเองหรือแม้กระทั่งเล่นสกีในหน้าหนาวนะครับเป็น extreme ski ด้วยเขาเหล่านี้ก็จะไปเผชิญกับความท้าทายในรูปแบบของกีฬาต่างๆอย่าเพียงแต่ไปคิดว่ามีเงิน แล้วก็ซื้อรถ ซื้อรถแล้วก็มาขับไปแข่งได้ ไม่มีทางนะครับเงินนะซื้อได้ครับ ซื้อได้ทุกอย่างมีเงินอะไรขวางหน้าซื้อได้หมดแต่ว่าเงินไม่สามารถซื้อสุขภาพและความฟิตได้ ก็เป็นเรื่องเรื่องราวแห่งความจริงไม่ว่าจะมีเงินหรือไม่มีเงินก็อยากจะแนะนำตรงนี้ให้ท่านผู้ชมพยายามฟิตร่างกายเอาไว้และถ้าเผื่อว่าเป็นนักกีฬาโดยเฉพาะนักกีฬาแข่งรถร่างกายต้องฟิตแน่นอนครับ ช่วงนี้ก็จะกลับไปจอยกับน้องมีนแล้วก็คุณปั๊มที่ห้องส่งหน่อยนะครับเดี๋ยวตามผมไปที่นั่นครับท่านผู้ชมครับ
ไม่ใช่ง่ายๆนะคะ จะเป็นนักแข่งรถได้เนี่ยต้องเล่นกีฬาฟิตพร้อม
อ้าวไม่ฟิตได้ยังไงมันก็จะเป็นนักกีฬาแข่งรถเหรอ
เนี่ยเตรียมพร้อมแล้ว วอร์มแล้วเนี่ยอยากเป็นนักแข่งรถบ้าง
ทำอะไร
ฟิตร่างกาย
คุณอะไปไปแข่งเป่ากบก่อนอันดับแรก
โอ้โหอะไรกันขนาดนั้น
ดูถูกมากเดี๋ยวไปด้วยกันนะบอกให้เบรกหน้าเนี่ย
ไปแล้วก็ตีกัน
นะฮะ แต่นี่คือความสำคัญอย่างที่นาเบสเรียนให้คุณผู้ชมได้รับทราบนะ
ครับ
ค่ะ
การจะเป็นนักแข่งรถทุกอย่างนี่ต้องพร้อมสมบูรณ์นะฮะแล้วถึงจะไปขับได้ไม่ใช่ว่ามีตังค์ซื้อรถอย่างเดียว
ค่ะ
อืม
อืมไม่ได้
ไม่พอ
ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้
อ่า
ต้องพร้อมด้วยตัวเอง
นาเบสบอกว่า
กายพร้อมใจพร้อมด้วย
เออเมื่อกี้ชอบที่นาเบสบอกคือตังค์เนี่ยซื้อทุกอย่างได้ก็จริงแต่ว่าซื้อความฟิตสภาพสุขภาพไม่ได้ต้องทำเอาเอง
มีเงินซื้อซื้อสุขภาพมาไม่ได้ต้องหาเอง
อืม นะฮะนี่คือเรื่องราวของ Speed Guru ครับช่วงนี้ครับเราจะพักกันอีกสักครั้งหนึ่งแต่ว่าก่อนจะพักเดี๋ยวไปติดตามคำตอบนะฮะ
ค่ะ
รถรุ่นไหนที่ขายดีที่สุดในโลกตลอดกาลจะเป็น
อืม
รถที่คุณผู้ชมคิดเอาไว้ในใจหรือเปล่าไปติดตามกันช่วงนี้พักกันสักครู่หนึ่งครับ
ค่ะ
รู้หรือไม่ รถยนต์รุ่นที่ขายดีที่สุดในโลกตลอดกาลคือรถรุ่นใด รถยนต์รุ่นที่ขายดีที่สุดในโลกตลอดกาลได้แก่รถยนต์โตโยต้าโคโรล่าโดยนับตั้งแต่เปิดตัวครั้งแรกในรูปแบบรถยนต์นั่งขนาดเล็กมากหรือ subcompact car ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบหก โคโรล่าใช้เวลาเพียง แปด ปี ขึ้นแท่นเป็นรถยนต์ที่ขายดีที่สุดในโลกได้ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ และมาจนถึงปัจจุบันทำยอดขายไปแล้วทั้งสิ้น สี่สิบ ล้านคันทั่วโลก โดยโคโรล่าซึ่งแปลว่ากลีบดอกไม้ เปลี่ยนแปลงรูปโฉมมาแล้วทั้งสิ้น สิบเอ็ด เจเนอเรชัน โดยนับตั้งแต่เจเนอเรชันที่ หก เป็นต้นมา โตโยต้าขยับรถรุ่นนี้ขึ้นมาอยู่ในรถยนต์นั่งขนาดเล็กหรือ Compact Car โดยยังคงเป็นที่นิยมอย่างต่อเนื่องทั้งในประเทศไทยและต่างประเทศจนถึงทุกวันนี้